สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้อง
ครับ
พี่ต้องมาดูของสวยๆงามๆนะคะ
โอ้ตัวนี้สวยงามพระรามแปด
รู้ไหมน้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
น้องชื่อ Apple
แอปเปิล
Apple
แอปเปิล
น้องแอปเปิลค่ะ
ครับ
ลูกของใครคะพี่ต้อง
เป็นลูกของป้าเกียว
ป๊าดได้ยินชื่อก็ขนคิงลุกแล้วนะคะ
ครับนะ
ลูกของปาเกียวค่ะ
ปลาเกียวครับนะปลาเกียวครับตัวนี้นะครับนะเป็นปลาเกียวบวกกับลูกสาววีโก้แชมป์
โอ้ยสายเลือดดีมากๆเลยค่ะพี่ต้อง
สายเลือดดีจำได้ไหมวีโก้แชมป์ที่เราไปถ่ายที่
จำได้
นั่นแหละที่ชัยนาทตอนนั้น
ใช่แล้วค่ะ ป๊าดหูเขาขออนุญาตจับหูได้ไหมเธอ ป๊าด
ไปกู้เงินเลยได้ไหมครับ
ฮะพร้อมกู้ค่ะพร้อมเป็นหนี้เพื่อเธอ
ไปกู้เงินได้เลย พร้อมกู้ แน่พี่น้องวันนี้นะฮะ
พร้อมเป็นหนี้เพื่อเธอนะคะ
ครับ
นี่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 ดูหูเขาค่ะพี่น้องค่ะป๊าดโถ
ใบอ่อนใบบาง
อันนี้ หรือเปล่าพี่ต้องที่เขาบอกว่าหูทรงหูพิมพ์นิยมค่ะพี่ต้อง
แมนครับนะนี่คือวัวงามตามสมัยนิยมของแท้นะครับนะ
ค่ะ คือกระบาลเขาก็ดีนะพี่ต้องนะ
โอ้ดังผมคลิปครับนะ
ไหนขอดูอีกนะ
ลูกบ่ได้แล้วบัดนี้
เนี่ย นะ
บาดมือจะรูปแหง
โอ้ย
อย่ารูปแหงเดี๋ยวมันบาดมือนะครับนะ
ค่ะ น้องขี้เล่นนะคะ
ครับของเซต้านะครับนะ KPV ฟาร์มนะครับวัวงามบ้านหนองบกโคกนะครับอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ
ค่ะ ถ้ามาแล้วคุณจะหลงรักค่ะเมืองที่ล่ะสาวงามเมืองชัยภูมินะคะพี่น้องคะ นี่ เมืองค่ะโอ้ย
ตัวนี้รีบ มาจัดเข้าคอกโดยด่วน
ครับ
ถ้าท่านช้าช้าแล้วอด แล้วท่านจะเสียใจเพราะมันจะไปอยู่ปังใจกับผม นะครับ ให้รีบเลยนี่เบอร์นี้นะครับ เบอร์เนี้ย นี่เบอร์ วัวเนี่ยเสียต้าเนี่ยเสียต้าเอา
063ค่ะ828 0400ค่ะ
ท่านโทรเข้ามาเยอะๆเลยอย่าให้เสียต้าได้นอน เชื่อผม
ครับ
จะนำเลยนะครับ
ค่ะ
กระนำเลย
ตัวนี้เสียต้าเปิดเอาไว้ 35,000 นะครับ
ครับ
ท่านต่อรองเอาเองนะครับ
ครับ
ไม่รู้เสียต้าในใจมีเท่าไหร่ท่านมีเท่าไหร่ก็คุยกันเอาเอง
ครับ
นะครับก็จัดเลยถ้าท่านไม่จัดเสร็จผมแน่นอน ผมไม่ได้ขู่นะครับ ผมเอาจริงนะครับ
ช้าอด
ช้าหมดนะครับแล้วท่านจะเสียใจนะครับฉายาผมแพงไม่กลัว
นะ บ่ไม่ใคร
กลัวไม่
ก็ไม่ขาย
นะครับ แล้วก็
จัดไปแล้วตัวหนึ่งแล้วนะครับจะบอกให้
มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ ตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์ซื้อไม่ได้หมดแล้วครับ
ครับ
นะครับ สุดยอดแล้วครับ ตัวนี้ถ้าท่านซื้อตัวนี้มันก็จบตัวนี้นะครับ
ชี้เป้าเลย
มาชี้เป้าตัวนี้ ตัวอื่นอาจจะสวยแล้วแต่ตาใครตามัน
ครับ
นะครับ อาจจะชอบไม่เหมือนกันแต่ที่ชอบสำหรับผมก็คือแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ หมูยาวกากซาก
ตัวนี้ หูยาวทรงสวยหน้าดั้งดีนะครับ
ครับ
เนื้อหนังดีเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นรองบามาสนิดหน่อยนะครับเรื่องเนื้อหนังนะครับเอาไปเลี้ยงกินง่ายครับ
ครับ
ผมเห็นนะกินง่ายกินมากินหญ้ากินกล้วย กินฟางกินได้กินหมดครับ ตัวนี้
ครับ
นะครับ เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายแต่ขี้ได้ที่หนึ่งชอบหยอกชอบให้เกานะครับอาจจะ มุดหัวมันกระแทกแรงๆนิดนึงแต่ว่าเขาชอบหยอกเขาไม่มีอะไร
ครับ
ถ้าชนอีกแบบนึงชนคือไถหัวซ้ำอันนี้ให้
ครับ
มาหยอกให้เกาแล้วก็นิ่งนิ่งแล้วก็หยอกใหม่ประมาณนี้
ครับ
ตัวนี้สวยมากนะครับไม่ผิดหวัง
โอ้ ยครับนะ ดั้งคมกริบเลยพี่น้องครับนะสีดีมากครับ
ง่ายกินง่ายดูกินหญ้านะครับเขาไม่มีก็กินในยอดนะครับดู
เบื้องหลังครับ
ป่ากินหญ้าเนี่ย กินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายครับ
ก็ได้คุณจัน
ในตัวนี้ ตัวนี้เลี้ยงดี
อุ้มกับหลังใส่หลังรถไปได้บ่ห้องมานี่
ได้เลยค่ะ ได้เลย อยากได้เนาะพี่ตองเนาะ
ตัวนี
แม่น้
ถ้าใจผมนะ
ครับ
ตอนนี้ผมหมุนหลายทางผมใช้หลายทางเดือนหนึ่งผมใช้เงินเยอะมาก
ครับ
ถ้าให้ดาวแล้วผ่อนหมดแล้วค่อยมาสวยเลย
ครับ
นะครับจะอยากซื้อหลายตัวตอนนี้มันที่มีจำกัดแล้วก็เงินข้างมีจำกัดนะครับ
ครับ
เนี่ยดูกินครับดูฟังเสียงครับ ฟังเสียง
แหม
มาเสียงกรอบจริงๆ
กินอย่างอร่อยครับนะ
ครบเครื่องจริงๆนะ
สวยมากครับตัวนี้นะครับต้องยอมตัวนี้
นะครับนี่ดูประทัดหลังดูใบดูหน่อเขาเนี่ย
สวยจริงๆ
ยัง หางปลาหลังปลาฉลามเลยยังเสากระโดงเรือตั้งตรงเป๊ะ
ครับ ตรงเป๊ะนะครับ
นะครับสำคัญหูเนี่ย เมเจ้า
แม่เจ้าโว้ย
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดห้อยโปงเปรงนะอุ้ยแค่สะบัดก็
มันอะไรกันนี่ ทำไมมัน สวยหยาดฟ้ามาดินได้เพียงนี้
หูทรงสวยแล้วลูกหญิงลูกอยากก็สวยนะครับ
ครับ
ท่านเคยเห็นใบไม้แห้งไหม
ครับ
ใบตองกรุงแห้งที่เขาไปห่อหมูถ้าท่าน
ครับ
รุ่นเก่าๆอาจจะทราบนะครับรุ่นประมาณสัก50หรือ50ขึ้นไปจะรู้
ครับ
ใบตองกรุงมันยังไงนะครับคล้ายๆใบสักจะเป็นใบกรุง
ครับ
นะครับอันนี้เหมือนใบกรุงแห้งนะครับมันจะมีลูกหยิกลูกหยัก
ครับ
นะครับก็สวยงามลูกเล่นอันนี้คือศิลปะนะครับธรรมชาติสร้างสรรค์มานะครับ
อันนี้ดุดเฉียนเอาก็ไม่ปาน